แล้วสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้กลับมากับ Pugwan อีกครั้งหนึงนะครับผม เออคือว่า จากไลฟ์เมื่อวานนี้คือเราได้สูญเสียของหลายอย่างนะครับผม ไอซิมเมอร์บ้าบอ เห็นเพื่อนตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่า อ้า เอยเออวันนี้ครับนึงนะ อีกนิดนึง ก็จริงก็จริงก็ไม่มี topic หรอกครับแต่ว่ามีเรื่องที่ไอ้นี่ไว้ วันนี้ครับคือผมไปเจออย่างหนึ่งมา เป็นเอาอาหารออกครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ผมจะโชว์ให้ดู มันก็คือนี่ครับ ผมจะเปิดกล้องมือถือให้ดูแล้วเรียกให้คุณดูอะ คุณเห็นไหมครับ คือแบบคุณเห็นคุณรู้คุณเห็นแต่คุณอาจจะไม่รู้มันคืออะไรนะครับ มันคือนี่ครับ ดูชัดๆมันคือแมว แล้วก็เป็นรูปปักอะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งไอเนี้ยครับไอเนี้ย คือว่ามันเป็นคลิปที่ เจ้าของช่องอะครับ เขาทำแล้วเขาก็แบบว่าเขาเรียกอะไร มันเป็นคลิปหนึ่งอะแล้วก็ฉายวนซ้ำๆไปเรื่อยซึ่งมันเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าเขาเอ้ยผมลืมเปิดคอมเมนต์ เขาอะ เอาแบบว่าหัวชาร์จอะครับหยิบหัวชาร์จมา แล้ว เจ้าหัวชาร์จอะ ในหัวคือมันจะเสียบก้นแมวแต่ว่ามันมันเสียบแค่ประมาณแบบว่าน่องแมวครับแล้วก็ตัดภาพไปที่หน้าแมวมันเออคือหน้าแมวเขาเออครับแล้วคราวเนี้ยไอ้คลิปไอ้เนี้ยครับแล้วเขาก็แบบว่าทำลงเนี้ย คนดูมันเยอะนะเว้ยแต่เขาอะคลิปเนี้ยลงมาแบบว่าเป็นสิบสิบยี่สิบคลิปอะออกมาแต่ว่าเหมือนแกทำเป็น day ยี่สิบห้า day อะผมเห็นแล้วผมแบบว่า โอ้ หลอนจี๊ดเลยอะ <laughs> เครียดอะกินไม่ไหวเลยอะ เออผมก็เลยแบบว่าของจริงครับ แล้วก็เออ เฮ้ยหรือว่านี้ไปเลย <laughs> ยังยัง ขอนี้ขอสักสองสาม topic แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเออจะได้นั่งคุยกันนาน สิบห้านาทีครับตามเวลาไลฟ์ของเรา ก็ผมก็คิดว่าจะไลฟ์สักสิบห้านาทีแหละ แล้วก็ช่วงนี้ผมช่วงนี้ที่ผมมาไลฟ์ดึกเพราะว่ามันก็ไม่เชิงดึกหรอกเอาจริงตามตรงอะ แต่ว่าผม เอ่อติดงานมีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะไม่ใช่งานหรอก อยู่ธุระ อืม คือไงครับน่าครับจะง่ายกว่า แล้ว ตอนนี้ผมก็ งั้นคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอะ ทำอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆมันจะไม่มีอะไรเล่นเอานะ ผมอะ ผมจะไม่มีละอะไรเล่นเอาแล้วทำแบบว่า ช่องไปแบบนี้เรื่อยๆครับ ผมก็เลยแอบคิดว่าเอ้ย อย่างนี้ทำไงดีวะ ผมผมจำได้ว่ามันดูสีได้เบราว์เซอร์ as ไม่ใช่ ผมไม่อยากให้มันแบบว่า color key crop color key ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ render delay เหมือนจะไม่ใช่ครับแต่อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมก็จริงๆต้องไปทำนอกรอบเองแหละ แต่คราวนี้โอเคมา ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคอนเทนต์มันจะหมดไป แล้วเราก็ผมรู้สึกว่าเสียเวลาไปไม่มีประโยชน์ครับ ผมก็เลยจะเอาเวลามาทำอื่นด้วยครับ อย่างทำเกมอะไรแบบเนี้ยครับ เพราะว่าเล่นแมครับ แล้วก็ นั่งน้ำตาซึมครับ นั่งน้ำตาซึมมาสองสามวันแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เกมบรรยากาศดีกว่า คือยิ่งเล่นยิ่งซึมครับ มาครับคือยิ่งเล่นยิ่งซึมเลยครับ แล้วผมก็อย่างที่ปกไปครับ มันสูญสิ้นแต่ว่ามังกรสูญสิ้น everything เลยครับ ตอนนี้ผมแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> จะบอกกันก็แย่ไปหน่อยแต่ก็มันยังเหลือบ้านโง่ๆหนึ่งหลังที่แบบว่า ถ้าของมังกรหายก็ไม่มีอะไรมาทดแทนแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่า พักหน่อย ก็อย่างที่พูดไปแหละกลัวคอนเทนต์หมดหนึ่งสองคืออยากพักด้วยครับ ผมก็เลยเออ มาทำอื่นบ้างนั่นแหละ อืมคือแบบ มันเป็นความฝันหนึ่งของผมเหมือนกันนะที่แบบว่า ย้ายไปอยู่คนเดียวครับ แล้วก็สั่งอะไรกินมั่วซั่วหมดเลย มันคือความแบบว่า ฟิลกูนะอิสระ ถามว่าดีไหม ดีนะ <laughs> คือมันก็เป็นแบบว่าความปรารถนาของเราเองอยู่แล้ว อันนี้ผมจะทำอะไร ผมจะ ทำเกม ต่อ แต่ก็ไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ที่เราวางแผนไว้ครับ อยากทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยมากกว่า ไว้เล่นนะครับ ไอ้ยังมาผมอยากดูแบบว่าฝึกวาดรูปอะไรในไลน์นะ ผมผมขี้เกียจไง นี่อ่ะ
You know that
จริงๆก็ถือว่าเป็นฝึกภาษาอังกฤษเป็นตัวด้วยแหละ ครับ
thing where you design a website and then someone else makes it real using code?
โปรตุเกส อ่ะมันก็ ผมคิดถึงโปรตุเกสเลย
With Framer, design is code,
เกมเปิดคลิปมา มันได้เรื่องนะ
and building websites.
โปรตุเกสคือแบบว่าเกมที่เราฝึก ภาษามันเป็นชั่วโมงครับแล้วก็ทอยเต่าได้หนึ่ง
Right now we're Pugwan having a sixty everyone. So
โอ้ยหลักหกสิบ
my characters had Bone.
ของจริงเลย ครับ
I'm gonna right click and go add socket,
ของจริงเลยน้อง
double click on the socket, and I'll just call this my sword socket. And then I've imported a model of a sword. You can find loads of free models of swords on places like Sketchfab, or you can even use the Unreal Engine Marketplace. Okay, so I've now done that. The next thing we wanna do is add two new sockets. The first socket is gonna be where we want our trail to start from, and the second
โอเคได้เวลา
Marketplace. Also, if you want even more free Unreal Engine
Marketplace Marketplace นี่แปลว่าอะไรเอ่อตลาดสงบสุขวะ <laughs> แปลโคตรตรงตัวเลย ตลาดสงบสุข มาเฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่ากูพิมพ์ market อ๋อ ไม่อกี้ผมพิมพ์อะไร มา market แน่นอนครับไม่อกี้แน่นอนเลย
Marketplace.
Marketplace ตลาดสินค้า สถานที่ปรับชุมนุมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อ่า ก็คือมันนั้น ดังนั้น ถ้าคุณต้องการที่จะ event match ฟรี
content, make sure to check out my free Unreal
อ่า คอนเทนต์ฟรีของอาเรียมากกว่านี้เนี่ย make sure ว่า to click
Engine beginner course.
on my free beginner course ก็คือเขามีคอร์สของเขาเป็นคอร์สฟรี
You can find a link to it in the description of the
คุณสามารถหาลิงก์ได้
video. With that said, let's get into it.
จากใต้ description นี้
Hello! To get started,
โอเค มาเริ่มมาเลย
we first want to add sockets to our player character.
จะ วันนี้เราจะเริ่มสิ่งแรกเนี่ยที่เราต้องการที่จะ add อ่า socket socket นี่มันเรียกว่าอะไรนะ socket
Socket.
socket มันเป็นเสียงมันดังอ่ะ
Socket.
เนี่ย คือผู้คุณได้ยินมันเข้าไมค์ใช่ไหม มันจะเป็นแบบว่าเสียงสะท้อนใน socket ตอนที่แบบคำศัพท์มันพุ่งเข้ามาในหู อ๋อ ผมไม่ได้ไว้ก็ว่าอยู่มีเสียงมันดังอยู่
Socket.
socket
Socket.
Where we want our trail particle effects.
บักตัวเมีย มันแปลได้แบบว่าเวลาแปลก็ควรจะไม่แปลอย่างใดอย่างหนึ่งอะเนาะ ผมแอบคิดเหมือนกันนะครับว่าตอนที่แบบว่า เอ่อ มานั่งไลฟ์อะไรแบบเนี้ย คิดอะไร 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 ไม่รู้จำไม่ได้ละ คิดอะไรวะ ลืมแล้ววะ อ่า ก่อน คือผมอะ ห้องมันนี่ไปหน่อย อ่ะ อ่า ทำมามุมเดิมละ ไปพูดแบบนี้เราอยู่แป๊บเดียวก็ไปกับ
To spawn from. So if you just find your character
แอนพาร์ส่วนที่จะมันเอ่อสปาวถ้าคุณหา
skeletal mesh and open it up.
character Girl and Mask
Right now my player character doesn't have a weapon, so I'm just
ผมต้องแบบ ไม่ไม่ได้เล่นไอไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ ต้องไปแบบมือแบบควันปะเอ๊ะสว่างขึ้นเป็นกองนะครับ แล้วก็ เฮ้ย โอ้ผมว่าแหละ character ผมมันไม่อยู่ครับ ต้องทำใหม่ ต้องโหลดใหม่ ถ้าจะมีแบบเขาอะนะ โอเค ต้องเออโอเค ก็เคยคิดถึงไอ้ Roblox นะ แบบว่าที่จะทำเกมจาก Roblox ดีป่าวะ คือแอบคิดอยู่เหมือนกัน แต่แบบว่าแค่คิดก็อายละ ก็ไม่เชิงอายหรอก มันไม่จำเป็นต้องอาย แต่ว่าแบบ ไม่รู้ดิ แค่ยิงเขาว่าพี่ฮาพี่ฮาก็ ก็ก็ไม่อยากทำแล้วอ่ะเคยได้ยินแบบว่า แบบคนนู้นคนนี้แบบว่าพี่ฮะทำไมคนนี้เป็นอย่างงู้นครับ พี่ทำไมคนเป็นอย่างนี้ครับ พี่พี่ครับในเซิร์ฟพี่ ผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกแบบว่า ผมไม่อยากยุ่งวุ่นวายครับ ก็แอบคิดอยู่ไงเรื่องคิดอยู่บางทีครับแค่ฝึกภาษาครับ เราเล่นอะไรที่มันสบายๆป่ะอย่างอะไร Stardew Valley ดู stream แป๊บถามว่าผมเปิดอันนี้ทำไมฮะ ผมเปิดมันขึ้นมาเพื่อจะเปิด mod ยังไงล่ะ Stardew Valley ครับหายไม่ได้คือหน้าตาละครครับสำหรับผม ผมไม่เหมือนวงในที่แบบว่าชอบมุมมูดในนั้นของเกมนะครับ ผมชอบความที่แบบว่าหล่อสวยรวยเท่ครับ อะไรให้มันแต่งเติมมาครับผมมันค่อนข้างจะอิ่มใจครับตอนเห็น งอดอ้าวงอดไม่ทัน ติ๊ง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  ติ๊งไม่ได้เปิดเสียงไหม เออสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลยคุณทรายสวัสดีครับ เฮ้ยไม่มีเสียงเพลง ติ๊ง ติ๊ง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  เฮ้ยมาแล้ววะ เต็มดังอยู่เนาะ ขอไปด้วยนะครับ แน่นอนไฟดับไปห้าวันโอ้ห้าวันเลยอะ เสียงเสียงเพลงมันดังไปไหมดังอยู่นะ เมื่อน้ำผมจำไม่ได้ว่าอันไหนคือรหัส ทูเยีย สิบเก้าวัน พี่เยีย พี่เยียมีตังเป็นแสน ยังดังอยู่ คือมันถ้าแบบว่า เอ้ยผมต้องไปขายว่าบาร์หรือโจวะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ววะ เพราะมันเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเสียงแป๊บนึงนะเอ้ยผมขออนุญาตดูเกมแป๊บนึง คือแบบว่า อ๋อ ผมมีสิ่งที่นำเสนอครับ อืม ตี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 ลูกพ่อลูกพ่อชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ใช่อะไรใจเขาวิ่งกันแล้วครับ อีสกับแจ็คโอ้เฮ้ยเพื่อนผม เฮ้ยนี่มันเสื้อของของเพื่อนนี่หว่าผมลืมไปเลย กดกูไงวะ ผมรู้สึกว่าถ้าแบบถ้าเสียงเกมมันเบาไปอะคนอาจจะไม่ enjoy เท่าไหร่ มันซูมไกลไปอยู่เนาะ เฮ้ยเฮลี่ของฉันน่ะ เธอหลับสบายดีหรือเปล่าอ่ะ โยเวอร์ โนริงแปลว่าอะไรวะเอานะ เนี่ยคุณดูเฮลี่ผมสิ ฮ่าฮ่า เฮลี่ของผมอ่ะที่สุดแล้วอ่ะ คือแบบว่าเฮีย <laughs> ไม่อยากพูดหลายเรื่องเลยทำไมถึงจีบเฮลี่ทำไมถึงแบบว่า เนี่ยแต่แบบ เฮลี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ โอโกนเหรอการโกน มันอ่านว่าอะไร snoring เหรอ snoring เออเมื่อคืนเธอกลนิดหน่อย โอ้จริงเหรอครับ การซ้อมสมควร เนี่ยผม ตื้อตื้อ รู้สึกดีว่ะ งานบ้าน ไป ชั่ว อ่าฉันได้แบบว่าทำงานบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะ เออมีวันอ่าวันที่ดีนะ แน่นอน เฮลี่ชอบอะไรวะมะพร้าวมีปะวะ เอ้ย เฮลี่เธอกินอันนี้ไหมองุ่น เออเนี่ยเนี่ยซักซูปิเกียว ไอ้ แม่มันเคลิงปากแซบแบบ ตลอดเลยครับเฮ้ยไม่ได้แต่งงานแล้วปากแซบไม่อยู่จริงครับเฮลี่นะครับเป็นคนที่ปากแซบจริงครับ ไอ้นี่ของจริงเลยครับไม่มีใครได้ปากแซบเฮลี่แล้วผมดูทรงละ เดี๋ยว นี่คือโอ้โหเอาจริงป่ะแล้วพูดนี่คือสาเหตุหลักนี่คือแบบ โอ้โหไม่ได้เล่นเซิร์ฟแบบว่านี่นานครับผมแค่มาดูเฉยๆว่าอุ้ยมันมีอะไรบ้าง คุณเห็นทางนี้ไหมครับ ผมแบบอ๋อมันมีที่ซูม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เห็นไหมครับผมหมักมาไกลโคตรนานอะแล้วผมไม่รู้วิธีการเก็บอะผมหมักกันไปแบบว่าข้ามปีครับเล่นกันมาสามปียังไม่ได้เก็บเลย เออพี่ที่อยู่ในถ้วยเนี่ยเหรอฮะ เออโอ้โหแต่ว่าในจอดูขาวๆเนาะจริงๆแล้วมันคือเนี่ย อกไก่แล้วก็อ่า พริกหมูกรอบครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากเขาอยากไปห้าวัน น้ำท่วมไหมฮะช่วงนี้จังหวัดช่วงนี้น้ำท่วมกันก็จะเยอะนะครับผม เห็นน้ำท่วมกันก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ อืม ตั้งอะไรแบบนี้ไว้มันเหรอ ใช้เหลี่ยมชัน ผมไปยิ้มรูปเพื่อนผมดีกว่า ไหนวะแจ็คได้รูปผม แล้วก็อันนี้ใครวะลืมชื่อ เอ้ยโอ้โห ไอลิเนส เฮ้ยไม่ใช่วะจำไม่ได้แล้ว I should do you suck warm since day I don't know ฉันไม่สนฉันไม่แคร์ โอ้ยวัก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  เฮ้ย ทำบัส เอ้ยเดี๋ยวเดินเดินมาดูของอะไรแป๊บหนึ่งนะ ไฟดับไปห้าวันอ่ะได้เป็นตันห้าวันชนะห้าวันมือแทบหักโอ้โหเดี๋ยวคนขี้โม้จริงๆเลยเดี๋ยวก็ดีนะ อุ้ยของม่วงหมดเลย เพื่อนผมเลี้ยงสัตว์ดีน่ะคือผมมาพูดตรงปะผมแทบไม่มาเลี้ยงสัตว์เลยครับผมไม่มาเลยผมบอกว่าหน้าที่มือแล้วกัน <laughs> แล้วก็แบบว่ากลายเป็น เฮ้ย หล่อเลยครับ เจี๊ยโหคิดถึงว่ะ เจ๊แม่งจริงๆแล้วถ้าผมลงมอดอะไรไปเยอะกว่านี้น่าจะมันฮะ เจี๊ยจะทำติดดาว ตุ๊ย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  ย่าแต่ว่าดีเล่นไม่ได้ครับไออันนี้เป็นเมลที่ผมเล่นกับเพื่อนทิ้งไว้ครับมีตังค์เยอะเพราะว่าเออตังค์รวมเพื่อนนะครับ เล่นไม่นานแล้ว อ่าเมื่อกี้เป็นอะไรนะโจ อันนี้น่าจะเป็นของบัฟนะครับผม เดี๋ยวมาแป๊บนึงมาแป๊บเดียวเฮ้ยโอ้โหมันย้อนอดีตมานานเหมือนกันเนี่ยผมจำได้ผมทำบ้านจะมีลูกแล้วเนี่ย อบิเกลจ๋า โอ้ maybe boot up journey of the day what the day ครับผม เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ไม่ได้อะแต่งงานกันแล้วอะ ที่รัก นี่ไปจริงๆชอบกินแร่ โอ้ยโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยว่า ฉันโคตรจะหิวเลยวะ นี่มันดูน่าอร่อยโคตรเลย จริงนะพี่ จริงนะพี่ไม่เชื่อน้อง ของแบบนี้ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อถ่ายรูปเป็นหลักฐาน โอ้เดี๋ยวว่านานโอ้โหไม่ผมจะผมเคลียร์หมดแล้วนะโอ้เหนื่อยเอาเรื่องครับว่าเป็นแล้วคุณอะ เล่นแบบชนะจริงนะรายการต่อรายการคู่ผู้หญิงกับคู่ผู้ชายรุ่นพี่ด้วย อืม เอา พูดตรงปะผมชอบสวนที่ผมอยู่กับเพื่อนครับมันมันดูสงบสุขดีครับ จัดสวนนะครับ ถ้าแบบว่า คืออาจจะเพราะว่าพวกผมมันอยู่ด้วยกันแล้วคือมันทำงานแล้วแบบว่ามันไม่เหนื่อยครับ แต่ผมจะส่งรูปไปดู เล่นมาขนาดไหน อุ้ยโอ้โหพูดเหมือนแบบว่าเหมือนพี่ผมเล่นเวทมาหกปีแล้วพี่ดูพี่ต้องเห็นกล้ามผมว่าผมกล้ามใหญ่ขนาดไหนเขาอ้วนหน่อยเถอะ เห็นปะผมชอบแบบว่าผมไม่ได้ชอบตีบ้านตีเท่าไหร่นะ แต่ผมชอบตีบ้านหลังนี้เพราะเฮลี่มันปากแซบเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็แบบบ้านมาดูแบบว่าเขาเรียกอะไรอะมันจัดเรียงมันสวยเห็นปะ แล้วมันเรียงสวยผมชอบแล้วก็มันมีแบบว่าพวกผมแบบดมกาแฟบ่อย พี่รู้ได้ไงผมเล่นมาหกปี น้องของพวกนี้ถ้าน้องเล่นมาแค่ปีสองปีน้องไม่โอ้ยน้องคงมีพรสวรรค์ ระดับกีฬาไปแข่งขัน แต่น้องไม่รู้เหรอว่าพี่มีตาทิพย์รู้ไว้นะน้องนะ พี่เนี่ยระดับแบบว่าอาจารย์เกจิ ที่รับทำลายดวงนะ คนคนละสองหมื่น ตกประมาณแบบว่า สองหมื่นก็ประมาณสามสิบนาที อ่ะอันนี้จริงนะแชทนะ อันนี้อันนี้โมนะอันนี้อันนี้โมนะอันนี้ไม่จริงบอกนะ โอ้แต่หกปีเลยเหรอพวกกีฬาคนนี้แบบ เฮ้ยผมคิดถึงอะไรคนนี้มากเลย เฮ้ย เยี่ยเล่นกันต้องนาน ไม่มีโทเทมบ้าเหรอวะ เนี่ย เพื่อนเราก็กระจอกเลยว่ะเพื่อนเราเล่นกันมาตั้งนานไม่คนมีโทเทมวาร์ปเลยส่วนยางพาราของเพื่อนผม <laughs> ถ้าเลขหวยเท่าไหร่ก็โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเลขหวยเท่าไหร่หมายถึงว่าเลขหวยและเลขเหรอ โอ้ ก็มันมีกี่หลักอะ ก็มันก็มีโอกาสออกเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ก็มีโอกาสออกทุกเลขแหละแต่จะเรียงไงอีกเรื่องนึง เออมีความสุขว่ะ ผมให้ประมาณสัก สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพอแล้ว เอาจริงว่า ผมไม่อยากกลับไปเล่นนะ ผมอยาก ผมอะไม่อยากเล่นใหม่แต่อยากกลับไปเล่นไอดีที่เล่นกับเพื่อนครับมันสงบสุขดีแต่ถ้าถามเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนเพื่อนผมคงไม่เล่นนะครับบอกว่าไอ้เฮียไม่มีอะไรทำแล้วเชื่อผมดิ ของจริงเลย มันแบบจริงมันอัปเดตมาเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าเออ <laughs> นะเกมก็เอออยู่แล้วล่ะ เกม จะเรียกว่า ขี้เกียจเล่นใหม่ครับผมเล่นใหม่มาสี่ห้ารอบแล้วอะเพื่อนผมก็ไม่ต่างกันหรอกเล่นกันใหม่กันจนจะอ้วกแล้วอะ แล้วกินข้าวกันหรือยังครับไฟมาแล้วเหรอไฟมันดับคือบอกเพราะว่าแบบน้ำมันท่วมแล้วมันเนี่ยเหรอดับต้องห้าวันเลยนะของแบบ ของคุณทราย เอ๊ะ คือจริงแล้วผมอะนะจะจะทำอย่างอื่นแต่ว่า ไม่ตอนนี้อยู่ดีก็ไม่รู้จะทำอะไรขึ้นมาเฉยๆ เพราะสุดท้ายแล้วอะ ถ้า ไม่ไปเข้าเล่น อาร์ แอล ครับครับผมก็คงไม่ได้ทำอะไรละ ตอนนี้ผมก็เลยแบบพยายามหาอะไรทำ จะฝึกวาดรูปไหมแต่ก็เกรงใจเราเปิดคลิปคนอื่นดูนะไม่พูดตรงๆเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ไลน์นี้ผมไปก่อนนะครับผมเพราะว่าไลน์นี้ก็อยู่กันอย่างสงบสุขนะครับเพราะว่าผมก็คิดไว้เผื่อแล้วล่ะว่าวันนี้น่าจะเร็วนะครับไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะครับผมผมก็คิดไว้แล้วล่ะผมมาไลฟ์ทุกวันแล้วก็เริ่มแบบว่าเหนื่อยแล้ว ถ้าทางไลน์ก็ต้องเป็นสว่างแอนด์ซอมบี้ซีซั่นสองครับ ทางลัดอ่ะ คือแบบเกมมันมีทางลัดเยอะอย่างเงี้ยเหรอ เออเดี๋ยวเปิดผมก๊อปปี้แล้วเปิดดูตรงตัว เอา เอานึกว่าแพนเวสซอมบี้ ต้องมีมอสซะด้วยนะ ถามว่าเอาจริงป่ะครับ ถึงเกมมาดูเด็กนะแต่จริงๆคือผม ผมเคยเล่นนะผมคิดว่านะ แต่ทางลัดเยอะนี่คือแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่เกมเป็นเกมแนวนี้แน่นอนครับแต่ผมผมว่าผมไม่ได้เคยเล่นอะไรแบบนี้อ่ะผมเคยเล่นเกมแนวนี้แต่ไม่ใช่เกมนี้แน่นอน แต่ว่ามันมีแบบแมปทางเลือกใช่ไหมมันไม่เหมือนไอ้แพนเวสซอมบี้ซอมบี้มันมาบุกแบบอ๋ออ๋อแล้วก็แบบว่าแกบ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  ใช่ไหม อ้าวเข้าใจละ ก็น่าสนใจนะ ไม่ไม่ไม่น่าสนใจพูดเป็นงั้นแหละ ไม่เล่นหรอกครับ ผมผมพูดไปงั้นแหละว่าน่าสนใจ <laughs> คือผมแบบ ตอนคือผมกำลังคิดว่าจะเล่นเกมอะไรหรือว่าทำอะไรต่อไง ถามว่าสนใจไหม เมื่ออยู่ในเกณฑ์ที่เอามาใส่ list ที่เอามาทำได้ว่าเชื่อทำอะไรต่อดีวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้ววันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะขอบคุณทรายนะครับวันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะผมผมซึ่งนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผมเริ่มไลฟ์กันนานพอสมควรแล้ว บอกว่าติดนิสัยครับไม่รู้ทำไมเหมือนช่วงนี้ไลฟ์ทุกวันแล้วมันก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ยเริ่มเริ่มคล่องครับเริ่มช่ำแล้วไลฟ์นานมันเริ่มช่ำแล้ว แต่วันนี้ก็ก็รู้สึกว่ามันไลฟ์บ่อยๆแล้วมันก็เหนื่อยหน่ายครับผมแล้วคือผมก็เล่น อาร์ แอล ผมก็ไปแตกครับเวลาเหนื่อยวันนี้ผมเดี๋ยวผมกลัวผมจะแตกทุกอย่างอีกผมก็ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะผมไปแล้วนะผมบ๊ายบายนะครับย่าโลนะครับบ๊ายบาย วันนี้ก็จะไปทำงานด้วยมีธุระนิดหน่อยนะครับ เกมสนุกนะพี่ ไม่น้องไปแล้วปิดไลฟ์ชนหมัดไม่ไม่ชน